ขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเวทีสาธารณะวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็คงพวกเราคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามูลนิธิสัมมาชีพ มีบทบาทหน้าที่อะไร เมื่อกี้เราได้ดูวิดีโอนะครับ ของอาจารย์หมอประเวศนะครับ เพราะว่ามูลนิธินี้ก่อตั้งโดยอาจารย์หมอประเวศกับอาจารย์ดรสมคิดนะครับ ที่ร่วมกันคิดว่าการที่จะพัฒนาประเทศให้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน ต้องมาจากการประกอบอาชีพของประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับ ในการที่จะทำอาชีพที่ ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมนะครับ เราปีนี้ปีที่สิบหกแล้วนะครับมูลนิธิสัมมาชีพนะครับ เราได้พยายามที่จะ เชื่อมโยงนะ ผู้ที่ทำอาชีพต่างๆนะตั้งแต่ระดับสูงเลยนะ ซี อี โอ บริษัทใหญ่ๆนะครับ ถัดมาก็ เอส เอ็ม อี นะครับที่มีอยู่เต็มประเทศ แล้วก็มาวิสาหกิจชุมชนนะครับ โดยให้รางวัลกลุ่มเหล่านี้รวมทั้งล่าสุดเราก็ มีให้รางวัลกับปราชญ์ชาวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็พยายามจะเชื่อม สามสี่ ส่วนนี้นะครับเข้าหาด้วยกันให้รู้จักกัน ไม่งั้นแยกกันทำเนี่ยมันโอกาสชนะเนี่ยยากนะครับ แต่ถ้ารวมกันทำได้นะ โดยเฉพาะยิ่งเรามีหลักสูตรที่เรียกว่า แอล เอฟ ซี นะครับ ผู้นำการเปลี่ยนแปลง วันนี้ก็มีศิษย์เก่า แอล เอฟ ซี มานั่งอยู่ด้วยนะครับ เราก็คาดหวังนะครับว่าทุกภาคส่วนเนี่ยจะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ในตอนเย็นวันนี้ก็จะ มีงานมอบรางวัลนะครับ ให้กับ ซี อี โอ นะครับ มอบรางวัลให้กับ เอส เอ็ม อี มอบรางวัลให้วิสาหกิจชุมชนและก็ปราชญ์ชาวบ้านด้วยนะครับ แต่ในช่วงบ่ายเนี่ยเราคิดว่า ถ้าหากว่าทุกปีเนี่ยมีโอกาสที่จะมาชวนกันคุยนะ ว่าจะทำไงถึงจะทำให้ประเทศเราดีขึ้นได้นะครับ ทำยังไงถึงจะทำให้สังคมเราดีขึ้น และเราก็อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ รวมทั้งใครมีความคิดอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของช่วง บ่ายนี้นะครับ สิ่งที่หลังจากผมพูดต้อนรับไปแล้วนะครับ ก็จะมีการ ปาฐกถาพิเศษนะครับ โดยท่านอภิชาติโตเดลเวชนะครับ ท่านอดีตสวนะครับ และเป็นรองประธานของมูลนิธิเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ การ ประสบ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับ ที่ท่าน มงคลลีลาธรรมนะครับ ประธานบริหารของมูลนิธินะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องเกี่ยวกับแนวทาง ที่จะพัฒนาชุมชนเราต่อไป ถัดจากนั้นก็จะมีอาจารย์ดอกเตอร์ สุนทรกุลชัยมังนะครับ ซึ่งเป็นทีมวิชาการของมูลนิธิเราเนี่ยนะครับ ได้พยายามเอารวบรวมเอา แนวคิดนวัตกรรมทางสังคมการขับเคลื่อนต่างๆนะครับ ทั้งประสบการณ์ต่างประเทศและประสบการณ์ในประเทศของเรา สิบห้าถึงสิบหก ปีที่เราได้ให้รางวัลคนไปเนี่ยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ และควรจะนำไปใช้ด้วยอย่างไรนะครับ ในสไลด์คงเห็นว่าเอ๊ะมาพูดต้อนรับทำไมมีสไลด์นี้ด้วยนะครับบังเอิญผมเป็นกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยนะครับ เป็นมาแล้ววาระหนึ่งตอนนี้วาระที่สองแล้วนะครับ เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการประชุมที่สภาพัฒน์นะครับเรื่องว่าเราจะทำแผนสิบสี่นะครับแผนสิบสี่คือปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอีกห้าปีนะครับ ได้มีการคุยกันว่า จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เราคิดว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราทำมาสิบสามแผนแล้วนะ ตอนนี้คือแผนที่สิบสามคือแผนปี หกหกถึงปีเจ็ดสิบนะครับ ในกรรมการก็พูดกันบอกว่าในอดีตเนี่ย มันเป็นแผนของสภาพัฒน์ เพราะประชาชนมีส่วนร่วมน้อยนะ มามีส่วนร่วมก็ต่อเมื่อเขียนแผนเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำเฮียริ่งนะ เมื่อประชาชนโอกาสน้อยมากเลยที่จะมามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่าแผนสิบสี่จะเป็นแผนแรกนะครับที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนเริ่มต้น นะครับ อันนี้วันนี้ถือโอกาสมาประชาสัมพันธ์นะใช้เวลา นิดหน่อยนะครับสัก ห้าหก นาทีนะครับเพื่อรับรู้ว่าแผนสิบสี่กำลังจะเริ่มต้นแล้วนะ เราอยากให้พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งเรามั่นใจนะทุกคนที่มาเนี่ยเป็น active citizen ทั้งสิ้นนะ เป็นพลเมืองตื่นรู้ไม่งั้นไม่มานั่งฟังวิชาการแบบนี้หรอกนะเราคงไปเดิน ห้างนะเดินไปซื้อของช้อปปิ้งดีกว่านะแต่วันนี้ไม่ช้อปปิ้งนะวันนี้มานั่งฟังวิชาการนะครับ เพราะฉะนั้นแผนสิบสี่นะครับ ก็อยากให้พวกเรารับรู้นะครับ ว่าแผนสิบสี่นั้น จะทำอย่างไรนะครับ และจะทำเมื่อไหร่ทำโดยใครนะครับและวัดผลอย่างไรนะครับ เอ๊ะมันมันไม่ไปนะ อ่าโอเคครับ ในแผนสิบสี่นะครับผมจะแต่ละสไลด์จะพูดสั้นๆนะครับ เพราะว่าสไลด์นี้เดี๋ยวใครสนใจสามารถเอาเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แผนสิบสี่จะมีส่วนที่หนึ่งคือที่มาลักษณะสำคัญของแผนนะครับส่วนที่สองบริบทของการพัฒนาประเทศส่วนที่สามคือฉากทัศน์ของการพัฒนาส่วนที่สี่คือสาระสำคัญของร่างกรอบแผนนะครับส่วนที่ห้าคือแนวทางการจัดทำและขับเคลื่อนแผน เห็น คิว อาร์ Code ในรูปนี้นะฮะ ถ้าท่านมีมือถือนะหยิบมือถือมาถ่ายได้นะและในนั้นจะมีสไลด์เต็มชุดนะที่ผมเอาสไลด์มาบางส่วนเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับการเรื่องเหล่านี้โดยตรงเลยนะครับ ในสไลด์นะครับเพราะฉะนั้นสามารถถ่ายได้นะครับแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับผมอยากให้เรื่องนี้เผยแพร่ แล้ว ผมเป็นรองประธานสัมมาชีพก็เลยคิดว่าสัมมาชีพเนี่ยรวมคนเก่งๆเข้ามานะ เพราะฉะนั้นคนเก่งๆเหล่านี้ผมอยากให้ได้แสดงความเห็นนะ ว่าแผนสิบสี่ควรเป็นอะไรควรทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะครับอันนี้สำคัญมากนะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับแต่ก่อนเราไม่เคยให้ประชาชนมาร่วมได้ขนาดนี้นะครับแล้วผมเป็นกรรมการเยอะมาก ก็จะเอาสไลด์พวกนี้ไปขอให้กรรมการมูลที่ต่างๆหน่วยงานต่างๆนะร่วมออกความคิดนะครับ สไลด์นี้อยากจะบอกว่า ขอบเขตของงานครั้งนี้นะครับเราจะสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็อยากให้มีการมีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะครับ Vision Alignment แล้วก็เรื่องของ Execution ด้วยนะครับการบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ในบริบทของการพัฒนาประเทศนะครับก่อนที่เราทำแผนสิบสี่เราจำเป็นต้องทบทวนว่าแผนสิบสามที่ทำไปเนี่ยนะครับ ในช่วงห้าปีตอนนี้เดินมาได้สามปีแล้วนะยังเหลืออีกสองปีนะครับคือปีหกเก้ากับเจ็ดสิบ ปรากฏว่าเราได้พบว่ามันไม่เคลื่อนหรือเคลื่อนน้อยนะครับบางอย่างเกือบไม่เคลื่อนเลยบางอย่างเคลื่อนไปแต่ก็ไม่ไม่ทันเวลานะครับเช่น เรื่องเศรษฐกิจขยายตัวต่ำนะครับตอนนี้ จี ดี พี เราสองเนะ มันไม่กลับขึ้นไปเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องหนักใจนะครับ แล้วเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจยังพึ่งพาวิธีเดิมวิธีคิดแบบเดิมนะครับมันก็เริ่มไม่โตเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะแต่โครงสร้างเรายังเหมือนเดิมวิธีขับเคลื่อนก็ทำเหมือนเดิม และข้อสำคัญมันมีเศรษฐกิจนอกระบบเข้ามาเยอะเลยนะใช่ไหม มีปัญหาสแกมเมอร์มีไอ้อะไร บ่อนการพนัน อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาโอ้ทำให้ชาวบ้านหมดเงินหมดทองไปหมดเลยนะครับ แล้วก็หนี้ครัวเรือนก็เยอะนะ หนี้ธุรกิจก็เยอะนะครับ หนี้ภาครัฐก็เยอะ แสดงว่าแผนสิบสามมันมันไปไม่ได้เท่าที่ควรนะครับน่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ถ้ามาดูในแผนสิบสาม มันก็เยอะไปนะฮะมาแผนสิบสามเรามีสิบสามเรื่องนะ เราก็คุยกันบอกมันมากไปนะ ก็เลยปีนี้คงจะให้เหลือสักห้าเรื่องนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าห้าเรื่องคืออะไรแต่อยากให้ดูว่า แต่ละแผน สิบสามเนี่ยนะครับแต่ละหมุดหมายต่างๆนะครับ ปรากฏว่า มันไม่โตเหมือนอย่างที่เราคิดนะเรื่องกำลังคนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่นะ ขณะที่เราก็กลายเป็นสังคมสูงวัยด้วยนะ ระบบการศึกษาก็ไม่มีประสิทธิภาพนะตอนนี้พิซซ่าก็แพ้แพ้เขาทุกประเทศแล้วนะ แย่ลงเรื่อยๆนะครับ การพัฒนาทักษะที่เราคาดหวังว่าจะเรียนรู้อะไรเยอะก็ upskill reskill ก็น้อยมากนะครับ เราเลยหนักใจมากนะครับ และการที่จะยกระดับวิสาหกิจนะครับอย่างที่เราพูดถึง เอส เอ็ม อี พูดถึงวิสาหกิจชุมชนนะมีแผนมีนโยบายนะก็มันเดินก็น้อยมากนะครับศักยภาพยังต่ำนะครับ ปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องการกระจายโอกาสด้านการลงทุนการเติบโตไปสู่ภูมิภาคต่างๆก็ เรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มขึ้นก็จริงนะ แต่ปรากฏว่ามันยังมีความเหลื่อมล้ำเต็มเลยนะยิ่งในเขตเศรษฐกิจยิ่งเหลื่อมล้ำใหญ่เลยนะคนรวยคนจนนี่โอ้ยิ่งหนักกว่าเก่านะครับ เรื่องแก้ปัญหาความยากจนข้ามรุ่นที่เราบอกว่าโอ้พ่อแม่จนปู่ย่าตายายจนลูกหลานก็จะจนต่อไปเรื่อยๆนะเราก็พยายามจะแก้ไขเรื่องเหล่านี้นะครับมีโครงการรัฐบาลก็มีโครงการแก้จนต่างๆนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเดินไปได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับคนจนลดลงเล็กน้อยนะแต่มันไม่มั่นคงอะนะ การที่จะคิดว่าเขาจะไม่จนอีกเนี่ยผมว่า ยิ่งตอนนี้นะค้าขายพวกเราก็ทราบนะ ร้านค้าต่างๆนะโอ้ลำบากมากนะครับมันจะยิ่งจนหนักเข้าไปอย่างนะเพราะยิ่งมีไอ้อะไรทรัมป์เข้ามาเนี่ยนะโอ้ปัญหาก็จะตามเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับภาษีการค้าทั้งสหรัฐทั้งยุโรปนะก็จะปัญหาใหญ่เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ เราจึงเชื่อว่า เรื่องที่จะแม้แต่ที่เราพูดถึงสิ่งแวดล้อมนะให้ประเทศไทยมีคาร์บอนต่ำอะไรพวกนี้นะครับมันเดินมันแต่มันเดินช้ามากนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับแต่มันช้าเหลือเกินนะครับ เรื่องการ ดูแลเรื่องของภัยธรรมชาติก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการดูแลลงไปช่วยเหลือเวลาเกิดน้ำท่วมฝนแรง แต่มันไปช่วยในเรื่องของบรรเทาอะ แต่เรื่องการป้องกันนะ น้อยมากนะครับเราจึงได้พบว่าเราเกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งปีนี้นะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนปีนี้นะโอ้โหเกิดภัยธรรมชาติมหาศาลเราต้องหาวิธีใหม่ที่จะป้องกันด้วยนะครับ เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำอะไรตั้งเยอะนะแต่บอกว่า ประสิทธิภาพมันไม่ตอบโจทย์ประชาชนนะที่รัฐบาลแก้นู่นแก้นี่นะหรือเอา เอ ไอ อะไรเข้ามาใช้นะ มันไปพัฒนาหน่วยงาน มันไม่ได้สามารถไปตอบโจทย์ประชาชน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแผนสิบสี่เราจึงคิดว่าอย่างนี้นะครับว่า เราคิดกันนะครับทีมของเลขาสภาพัฒน์เขาบอกว่ามีฉากทัศน์ที่เขาคิดนะ ไอ้ตัวฉากทัศน์แรกนี่คือที่ดีที่สุดที่คาดหวังว่าถ้าเกิดได้นะในอีกห้าปี ฉากทัศน์แรกก็คือ สามารถ ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะ นะถ้าเราเป็นห้าเป็นหกไปเรื่อยๆหรือห้ากว่าหกกว่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถปรับตัวได้ ถ้าอย่างนี้แหละเป็นตัวที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือว่าเศรษฐกิจขยายตัวต่ำแบบที่เราเป็นอยู่ขณะนี้นะประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างน้อยเรื่องความมั่นคงเรื่องวิกฤตต่างๆนะหาวิธีป้องกัน สามารถมีภูมิคุ้มกันได้ อันนี้ก็จะเป็นฉากทัศน์ที่สองนะครับ ฉากทัศน์ที่สามก็คือ ถ้ามีเศรษฐกิจขยายตัวเร็วมากเลยนะโอ้โหทุ่มเทเฉพาะเศรษฐกิจนะแต่ มันโตเร็วแต่มันไปกระจุกตัวกับนายทุนนะ ไม่ได้ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ ตอบสนองแรงงานต่างๆก็เป็นแรงงานระยะสั้นนะครับเพราะยังขาดการปรับตัวนะ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันเข้ามาเยอะนะบางทีบริษัทใหญ่ๆเขาก็ไม่จ้างงานนะโละงานจะนะ ให้ early กันเยอะๆนะตัวนี้ก็น่ากลัวนะครับ และยังทรัพยากรธรรมชาติก็มีการไปได้สัมปทานนู่นสัมปทานนี่นะดินก็เสียน้ำก็เสียแบบนี้เรื่อยๆก็แย่นะ แล้วภาครัฐก็ยังไม่มีมาตรการที่จะป้องกันความเสี่ยงนะ ฉากทัศน์ที่สี่ก็คือแย่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยลงเรื่อยๆนะครับเช่นเออปีหน้า ปีนี้เราสองนะ ปีหน้าเหลือ หนึ่งจุดห้า อะไรแบบนี้นะปีต่อไปเหลือหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้ซวยแน่เลยนะ เพราะนั้น แล้วก็ยังทันทีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแล้วก็ ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลยนะ อันนี้ฉากทัศน์ทั้งสี่นะครับเป็น ที่ตัวที่เราต้องมาช่วยกันคิดนะครับ เราก็คิดว่าขณะนี้เราอยู่ฉากทัศน์ที่สองนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีเราจะตกไปอยู่ฉากทัศน์ที่สี่ ขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากไปให้เศรษฐกิจโตไวแต่เหลื่อมล้ำมากขึ้นใช่ไหมในทุนรวยขึ้นนะ เราเลยอยากให้ไปฉากทัศน์ที่สี่ถ้าไปที่ฉากทัศน์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้และแข่งขันได้ด้วยนะแล้วก็พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงประชาชนก็ต้องร่วมรับรู้แล้วร่วมกันทำประเทศให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวสูงขึ้น อย่างทั่วถึงและยั่งยืนผมเน้นนะ อย่างทั่วถึงและยั่งยืนคือทั้งคนจนคนรวยต้องไปด้วยกันไม่ใช่รวยแต่รวยไปเรื่อยๆนะจนก็จนลงเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ถูกหรือว่าสิ่งแวดล้อมเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ยั่งยืนแน่นอนนะครับ อยากเน้นย้ำว่า คำว่าประชาชนมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์จากการขยายตัวเศรษฐกิจนะครับอันนี้สำคัญมากเลยมันตัวใหญ่ที่สุดนะครับ และการเศรษฐกิจเนี่ยควรจะเติบโตยั่งยืนอย่าขึ้นขึ้นลงลงนะ ปีนี้ลงปีหน้าขึ้น ถัดมาลงอีกแล้วนะอันนี้คงแย่แน่นะเพราะเราคาดหวังว่าแผนสิบสี่จะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เราก็เลยบอกว่าปี ที่เราทำแผนสิบสามมีตั้งสิบสามเรื่อง ปีนี้สิบสี่นะครับแผนสิบสี่เราบอกว่ามีแค่ห้าเรื่องพอนะครับ เรื่องแรกเลยคือ พลิกโฉมเศรษฐกิจนะครับ transform นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองคือปฏิรูปภาครัฐนะครับ reform แล้วก็อัปเกรดนะครับ ยกระดับทุนมนุษย์ เรื่องที่สี่คือยั่งยืนด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เรื่องที่ห้าคือถ่ายโอนเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทุกภาคส่วนต้อง มีส่วนเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ในแผนสิบสี่จะมีแค่ห้าเรื่องนะครับจากสิบสามเรื่องจะเหลือแค่ห้าเรื่องนะครับ ตัวอย่าง ของ ห้าเรื่องนี้นะครับในสไลด์ พวกนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่อยากให้รู้ว่าเรื่องที่หนึ่งคือ พลิกโฉมนะครับเศรษฐกิจแบบใหม่ เรื่องที่สองคือปฏิรูปภาครัฐ เพราะเงินต่างๆเนี่ยงบประมาณต่างๆมันผ่านภาครัฐไงแล้วถ้าภาครัฐไม่ปฏิรูปเนี่ยมันไปไม่รอดนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือประเทศจะมั่นคงหรือไม่เนี่ยคุณภาพของประชาชนนะครับ เพราะทุนมนุษย์สำคัญมากนะ ถ้าประชาชนเราไม่เข้มแข็งประชาชนเราไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะเป็นภาระของรัฐบาลนะ เราจะเปลี่ยนจากประชาชนให้กลายเป็นพลเมืองพลเมืองแปลว่าพละนะคือกำลังของเมืองทุกคนต้องเป็นกำลังของเมืองไม่ใช่เป็นภาระของเมืองนะครับ อันที่สี่เศรษฐกิจ จะต้องยั่งยืนนะ ดินต้องดีน้ำต้องดีอากาศต้องดีนะ มีสภาพแวดล้อมสังคมดีนะทุกอย่างต้องดีนะ อันที่ห้าคือเราต้องทันโลกอ่ะ ต้องมีเทคโนโลยีต้องมีนวัตกรรมนะ แล้วต้องทุกคนต้องเข้าถึงได้นะไม่ใช่เข้าถึงได้เฉพาะคนมีความรู้นะเข้าถึงในโอกาสเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับนี่คือแค่ห้าเรื่องนะครับ โดยเราคิดว่า หลักคิด ทั้งห้าเรื่องนี้นะครับจะต้องประกอบด้วยทั้งห้าส่วนนี้นะครับ คือ เรื่องที่หนึ่ง คือ มุ่งยกระดับผลิตภาพ productivity นะ เรื่องที่สองคือ inclusivity นะครับสร้างประโยชน์อย่างทั่วถึง ทุกภาคส่วนต้องได้รับประโยชน์ อันที่สามก็คือ adaptability คือสามารถปรับตัวได้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่ไป ลำบากกับปัญหาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ อันที่สี่คือ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับคือ immunity นะเหมือนร่างกายมนุษย์ใช่ไหม ถ้าร่างกายอ่อนแอเราภูมิคุ้มกันไม่ดีนะ โรคอะไรเข้ามาก็หนักใช่ไหมถ้าภูมิคุ้มกันดีโรคหนักก็จะกลายเป็นโรคที่เบาลงถ้าโรคเล็กๆเราก็หายเร็วเพราะเรามีภูมิคุ้มกันเข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือบูรณาการ เราใช้คำว่า integration นะครับทุกภาคส่วนนะภาครัฐภาควิชาการภาคธุรกิจภาคประชาสังคมนะประชาชนทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะ อันนี้สำคัญมากนะครับ ที่ผมพูดย้ำเมื่อกี้ว่าแผนชาติควรเป็นแผนของประชาชน แผนชาติไม่ใช่แผนของนักวิชาการ แผนชาติไม่ใช่แผนของหน่วยราชการ แผนชาติไม่ใช่ของภาคธุรกิจนะครับแต่ทุกภาคส่วนรวมกันเราเชื่อมั่นว่าทำอย่างนี้ได้นะครับแผนสิบสี่จะเป็นแผนที่เปลี่ยนประเทศไทยได้ ข้อสำคัญก็คือ เอ่อเราตั้งเป้าอย่างนี้นะครับปกติแล้วก็ทำแผนจะใช้เวลาสองปี เราประชุมกันเมื่อวันที่ห้าบอกไม่เอาปีเดียวก็ให้เสร็จแต่ต้องมาจากประชาชนทำไมต้องปีเดียวเพราะว่าปลายปีหกเก้า มีการประชุมในประเทศไทย เวียนมานี่สามสิบกว่าปีนะ คือประชุม World Bank ประชุม ไอ เอ็ม เอฟ ตอนสิ้นปีหกเก้า เราต้องการให้ต่างชาติทั่วโลกรับรู้ว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนละเราจะไม่อ่อนแอแบบเดิมละ เพราะตอนนี้พวกเราคงทราบนะครับว่า ต่างประเทศทุกประเทศเราบอกว่าโอ้ประเทศไทยถอยหลังแล้วนะ เราเคยเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะของอาเซียนนะมีสิงคโปร์เราเป็นที่หนึ่งประจำ เราปกติเราอยู่ที่สองที่สามตอนนี้เรากลายเป็นที่เจ็ดที่แปดนะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกเขาว่าทั่วโลกว่าประเทศไทยเปลี่ยนแล้วนะเราจะไม่เป็น ที่เจ็ดที่แปดแล้วนะเราจะกลับมาเป็นที่สามนะเป็นอย่างน้อยนะ เราเลยกะว่าจะทำแผนสิบสี่เนี่ยแล้วไปเสนอใน World Bank นะครับ เราเชื่อว่า ถ้าเราทำทั้งสามเรื่องนะครับคือกำหนดเป้าหมายชัดเจนนะมี vision ที่ชัดเจนนะครับ มี alignment คือมีส่วนร่วมทุกคนมีแนวร่วมและเข้าใจร่วมกันตรงกันด้วยนะสำคัญมากนะครับรับเทียบมันทิศทางเดียวกันตามเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็มี execution นะครับขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราสามารถทำสามเรื่องได้ในห้าเรื่องที่พูดเมื่อกี้นะครับในเสาหลักห้าหลักเนี่ยนะแต่วิธีการทำงานเนี่ยสำคัญมาก แต่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ผมก็พูดในที่ประชุมไปแล้วนะที่ประชุมสภาไปแล้วเมื่อวันที่ห้าว่าต้องเป็นแผนของประชาชน อย่าปล่อยให้เป็นแผนราชการ อย่าปล่อยให้เป็นแผนนักวิชาการ ถ้าแผนแผนประชาชนแล้วเราเก่งๆเยอะแยะนะครับในเมืองไทยมีคนดีคนเก่งเยอะแต่ไม่มีโอกาส ผมอยากคิดว่าภายในสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะ จะเป็นโอกาสที่พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่นะ จะได้มีส่วนร่วมในการทำแผนพัฒนาฉบับที่สิบสี่นะ ผมเป็นกรรมการอยู่ที่นี่เพราะนั้นก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับ ท่านผอ.นะ ของมูลนิธิแล้วนะครับคุณนิ้งบอกว่าเออผมจะขอใช้เออมูลนิธิเนี่ยเป็นที่รวมความคิดนะ พวกเราที่นั่งอยู่นี่นะ เออ แอล เอฟ ซี ทุกรุ่นนะจะต้องมีส่วนว่าจะเขียนแผน เออสิบสี่ยังไงนะอะไรที่เป็นจุดเน้น บรรดาผู้ที่เป็นอะไรต้นแบบทั้งหลายนะเป็น ซี อี โอ ต้นแบบนะให้รางวัลมาตั้งนะสิบคนแล้วมั้งนะ แล้วก็วิสาหกิจ ชุมชนนะ เอส เอ็ม อี ต้นแบบเหล่านี้นะปราชญ์ชาวบ้านนะบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เรียกว่า ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นผู้นำในแต่ละท้องถิ่นนะ แล้วก็คงมีความรักประเทศอะนะแล้วก็มีตัวอย่างที่เขาได้ทำหรือสิ่งที่เขาเห็นนะ แล้วก็รับรู้ด้วยนะว่าตอนนี้เราถอยหลังไปไกลนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาเป็นทีมไทยแลนด์นะ มาช่วยกันคิดนะว่าเราจะเดินหน้าต่อไปข้างหน้าอยากจะทำอะไร ควรจะทำอะไร และห้ามทำอะไร เพราะเราก็ต้องรู้ไอ้ที่เกิดปัญหาเนี่ยนะมันเกิดจากเพราะอย่างนี้ล่ะสาเหตุนี่ล่ะทำให้ประเทศเราถอยหลังเพราะนั้นนะอะไร ควรทำ อะไรต้องทำและอะไรห้ามทำนะ ผมก็อยากฝากการบ้านสามสี่ข้อนี้นะครับแล้วก็ได้คุยกับทางผอ.นิ้งแล้วผอ.นิ้งบอกรับนะในการที่จะช่วยกันคิดเรื่องเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าพูดเกินเวลาของคนอื่นไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่ทุกฝ่ายนะพวกเราที่มาร่วมกันอย่างนี้คงไม่อยากให้เราจัดงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็แต่ละปีก็ขยับไปคนละนิดคนละก้าวนะแต่วันนี้เราอยากจะขยับระดับชาตินะครับ ถ้าหากว่ามูลนิธิสัมมาชีพรวบรวมได้นะแล้วเราก็ทำหนังสือเป็นทางการจากมูลนิธิไปถึงสภาพัฒน์ ผมเชื่อว่าสภาพัฒน์เขาไม่รู้จักมูลนิธิสัมมาชีพ แต่คราวนี้เขาสภาพัฒน์ต้องรู้จักมูลนิธิสัมมาชีพแล้วนะเพราะมูลนิธิสัมมาชีพจะมีข้อคิดเห็นที่มาจากผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับมาร่วมกันพัฒนาประเทศพัฒนาชาติเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ